ชาติ อยู่ใกล้ๆบ้านมื้อนี้ไปไกลบ่ได้เนาะ บ่ได้เติมเน็ตมือถือมีแต่เน็ตบ้าน บ่รู้ว่าสิหมุนบ่หมุนยามใดก็ ก็สิลงยามนั้นเนาะ <laughs> บ่มีเงินสิเติมเน็ตแล้วพี่น้อง พาเพื่อนๆชมธรรมชาติสวนปาล์มของเราว่างามส่ำใดเนาะ เอ่อเดือนหน้า ปลายปลายเดือนมีนานี่ก็จะครบปีหนึ่งเนาะค่ะ สวนปาล์มที่เราปลูกไว้นี่เป็นตาเป็นหมากเป็นหน่วยบ่เนาะค่ะเป็นตาได้ตัดขายนำหมู่เพิ่นบ่ <laughs> พาเพื่อนๆเราชมเนาะค่ะ หนีจากหม้องนี้บ่ได้เด้อค่ะ เพราะว่าเน็ตอยู่ว่างนี่ คันไปใกล้ต้นปาล์มแหน่ก็เน็ตหมุน ธรรมชาติเรา ต้นนี้ปลูกบ่พร้อมหมู่ยังบ่ทันได้พอปีง่ายดอก ปลูกหลังหมู่อยู่สามสี่เดือนเนาะค่ะต้นน้อยน้อยที่แนมเห็นเนี่ย ว่าแนมไปไกลไกลอะ ต้นนี้เลยกันไปหั้นถัดกันไปหั้นก็กำลังงามเนาะค่ะ บรรยากาศยามเช้าอยู่สวนปาล์มนะคะมื้อนี้ พูดคุยทักทายส่งกำลังใจยามมื้อเช้าเนาะค่ะ หลังจากบ่ได้ ไลฟ์สดโดน มื้อใดน้อ สองสามมื้อแล้วล่ะสามมื้อเนาะแต่วันคานพู้นเนาะ ยืนยันตัวตนนำเนาะค่ะ รู้สึกว่าช่วงนี้คลิปบ่ลื่นไหลเนาะเป็นเงียบเงียบ บ้านเป็นเงียบเงียบเนาะค่ะบ่ลื่นไหล สวนปาล์มของเรา ย่างใกล้ต้นปาล์มบ่ได้นะคะ ไปใกล้เพิ่นบ่ได้เพราะว่าบ่มีเน็ต เน็ตฮอดแค่นี้เป็นเน็ตบ้านเนาะ เน็ตอันนี้เป็นเน็ตบ้านของเตือนใจมันมันได้ฮอดส่ำนี้ เพื่อนๆแนมเห็นบ่คะเหลื่อมหูเหลื่อมตาบ่ นั่งหยังน้ออยู่หั้น ดำลงโอ้ <laughs> ปาล์มต้นปาล์มม้วนที่เห็นนี่จะปลูกอยู่ประมาณนี่ล่ะจะพอปีเดือนนี้เนาะค่ะเนาะ เป็นตาได้ซื้อได้ขายเป็นตาเป็นหมากเป็นหน่วยเป็นตาได้ตัดขายเป็นหน่วยนำเพิ่นบ่มันก็มีต้นงามต้นบ่เพี้ยนไปหั้นล่ะเนาะค่ะเพราะว่ามันก็อยู่ในเวลาอยู่ประมาณสามปีเนาะ เพื่อนเพื่อนเพิ่นที่เพิ่นปลูกก่อนก็อยู่คันเราเพียรได้อินี่ได้ก็สองปีครึ่งก็เริ่ม ก็เริ่มออกดอกออกช่อแล้วเพิ่นว่า สองปีครึ่งเนาะ อันนี้ก็ยังเพิ่งบ่ทันได้พอปีปานใดก็มีต้นงามต้นบ่ ต้นที่ต้นที่งามงามก็มี บ่ค่อยเสมอกันเนาะ แล้วแต่ดินบ่รึบางหม้องก็งามงามบางต้น เพียรส่ำส่ำกันใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยส่ำกันแต่ว่าก็มีต้นงามต้นบ่เนาะ มากก็เตือนใจก็บ่ได้บ่ค่อยดูแลนำเพิ่นดอกมีแต่พ่อบ้านนะคะเบิ่ง แปลงนี้ประมาณเกือบห้าไร่แต่ว่าปลูกหมดแล้วล่ะจ้ะ แต่ว่าปลูกบ่พร้อมกันปานใดมีมีอยู่มีปลูกอยู่สามช็อตนะ ขั้นแรกก็ ช็อตนี้ก็เกือบปีช็อตที่สองมาก็ได้ห้าหกเดือนเนาะ ช็อตที่สองเริ่มปลูกกันยาตุลา ตุลาพฤศจิกาธันวา มกรากุมภา ห้าเดือนเนาะ ได้ห้าเดือนก็มีได้เกือบปีก็มีเนาะค่ะ แบ่งระยะปลูก บรรยากาศยามเช้าอยู่สวนปาล์มอยู่ที่อุบลเนาะค่ะช่วงนี้ก็บรรยากาศดีอยู่ค่ะ บรรยากาศดีดีนะคะ เดี๋ยวเตือนใจจะเอาลงมาอีกจักหน่อย บรรยากาศ ยืนยันตัวตนเอาหน้าออกกล้องนำแน่เนาะค่ะ หลังจาก ช่วงนี้ระบบเป็นเงียบๆเนาะ ไม่ดัน หมากกฐินก็แก่แล้วนะบังแดดจักหน่อย แสงแดดกำลังกำลังเริ่มออก กฐินมีหน่วยแล้วตอนนี้ตำบักหุ่งกินเนาะ มื้อนี้ก็มีลมวีวีจักหน่อยอยู่นะคะ อากาศยามมื้อเช้า เอาหน้าเอากล้องออก เอาหน้าออกแน่ เอาเสียงออกแน่เนาะค่ะ ช่วงนี้ระบบบ่ดัน ถ้าให้ระบบ ถ้าระบบดันนี่ อะไรอะไรก็จะดีขึ้นเนาะ มาดันเตือนใจนำแน่เด้อ เตือนใจ ชาแนล ด้วยนะคะ ก็รอให้ระบบดันอยู่ <laughs> พาชมสวนปาล์มมื้อนี้ แต่ว่าเอาชมหน้าไปนำบางท่านเพิ่นนี่ระบบบ่ดันหมู่ก็บ่เห็นเนาะ เจ็ดนาทีแล้ว เตือนใจก็ไลฟ์สดบ่นานหรอกนะคะ สิบห้านาทีเนาะ ประมาณสิบห้านาทีขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มากดเลิฟกดไลค์ให้เนาะ เห็นอยู่สองดวงตา เตือนใจก็จะไลฟ์สดบ่เป็นเวลาแน่เนาะค่ะ เตือนใจเนี่ยเป็นบ่ได้สม่ำเสมอเนาะ บ่เคยเป็นเวล่มเวลา แล้วแต่จะขึ้น อ่า คุณพูดภาษาอังกฤษได้ไหมคะ อ่า พูดได้นิดหน่อย พูดไม่ได้เลย อ่า my name is my name is เตือนใจ Candy Where where you come from คุณมาจากไหนคะ Where where are you come from ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาส่งกำลังใจค่ะ <laughs> อันนี้ อันนี้ไทยแลนด์ อันนี้ไทยแลนด์ค่ะ คุณสวยจัง <laughs> Thank you <laughs> Thailand ค่ะ Where are you come from คุณ อันนี้ เตือนใจ Candy ชมธรรมชาติค่ะ อ๋อ ระบบดันไปเมืองนอกเลยเนาะ ระบบดันไปเมืองนอกเลยเนาะค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่อุ๊ เอาวันนี้มีด่านเหรอคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่อุ๊ค่ะ หนูไลฟ์สดยืนยันตัวตนพาชมธรรมชาติ มีชาวต่างชาติเข้ามาเขาถามหนู <laughs> คุณพูดภาษาอังกฤษได้ไหม พี่อุ๊พูดกับเขาหน่อย หนูก็เว้าภาษา อะ อะ อ๋อมีด่านด้วย อ๋อ ขอบคุณมากค่ะ หนูนึกว่าไลฟ์แนวตั้งแบบนี้ไม่มีด่าน ช่วงนี้คลิปหนู มันอืดๆกับพี่อุ อืดๆเนาะ เหมือนมีเหมือนเพื่อนไม่มองไม่เห็นไม่ขึ้นหน้าฟีดเนาะ <laughs> ขอบคุณนะคะ หนูก็ทำไม่เป็นเวลาด้วยแหละเนาะ หนูจะไลฟ์สดไม่เป็นเวลา นานๆไลฟ์ ช่วงไหนไม่มีคลิปยาวลงหนูก็จะไลฟ์สด ไม่มีเวลาลงคลิปยาว ยอดกฐินอ่อนๆกินกับส้มตำ ขอบคุณนะคะพี่อู้ ขอบคุณที่แวะมาส่งกำลังใจค่ะ กำลังมีแสงแดดประมาณ ประมาณ เอ่อ แปดโมงกว่าๆเนาะค่ะ ไปส่งลูกไปโรงเรียนแล้วเบิดทุกคนแล้ว หนูก็เลยมาไลฟ์สด ยังบ่ทันได้เฮ็ดกับข้าวเช้าเนาะค่ะ ยังไม่ได้เบิก ยังไม่ได้ถอนเลยพี่อุ ทำปีหนึ่งแล้ว <laughs> ย้อนคลิปบ่ปังเนาะค่ะ เพื่อนๆเพิ่นก็ได้เบิกไปหลายคนอยู่ดอก แต่ว่าเตือนใจก็ยังไม่ได้เบิกอะไรเลย พี่อูไปทำงานยังคะ ไปทำงานยัง หรือว่ายังยังอยู่ที่นอนอยู่ช่วงช่วงเวลาเวลานี้ที่บ้านพี่อูกำลังกำลังนอนพักผ่อนอยู่ใช่ไหมคะ แต่ว่าบางวันหนูก็เห็นพี่อูไลฟ์ไลฟ์อยู่เนาะไลฟ์สดอยู่ อ๋อวันนี้หยุด อ๋อ วันนี้หยุด ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์ให้ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดพักผ่อนเนาะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่อุค่ะ แสงแดดอุ่นๆทางนี้คิด ทางนี้คิดถึงหนาว อ๋อ ทางนั้นกำลังกำลังหิมะตก ใช่ไหมคะพี่อุ นี้แสงแดดอุ่นๆ บ้านเราแดดแรงเนาะ เนาะพี่อุ ยิ่งเดือนนี้ กุมภามีนาเมษานี่ยิ่งแรง แดดแรงมากเลย เอายอดกฐินมาบังไว้ <laughs> ขอบคุณค่ะ อีกสี่นาทีพี่อูหนูก็จะลงไลฟ์ หนูเอาประมาณนี้แหละค่ะ เนี่ยยอดกฐิน ยอดกฐินหนู ยอดกฐินอ่อนๆนะคะ กินกับส้มตำ กินกับน้ำพริกกะปิ พี่นีพี่นีสวัสดีค่ะ เตือนใจไลฟ์สดยืนยันตัวตน สิบห้านาที รู้สึกว่าช่องเงียบๆ ขอบคุณค่ะ เพื่อนอู้ สวัสดีค่ะ พี่เลือนความ ขอบคุณหัวใจกอดๆจากพี่นีนะคะ เพื่อนอู้ทักทายจากพี่เลือนความค่ะ ทักทายพี่ ทักทายพี่อู้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ วันนี้เตือนใจพามาชมธรรมชาติ ลืนความชาแนลทักทายจากพี่อุ เดี๋ยวเอาสวนปาล์มให้เบิ่งก่อน เป็นหยังคือจังว่าถ้าชมสวนปาล์มเนาะคือเห็นแต่หน้าเจ้าของปะสิว่า หนีไกลบ่ได้ค่ะ หนีไกลบ่ได้เพราะว่าเน็ตเน็ตบ้านฮอดนี่ เน็ตบ้านถึงตรงนี้ เน็ตมือถือไม่ได้เติม กราบสวัสดีคุณเตือนใจ ขอบคุณค่ะ โอ้ถึงต้องกราบสวัสดีหนู เราก็หาแตาแนวมาให้หัวขวนเนาะอายลืนความขอบคุณได้หลายค่ะ ลืนความทักทายจากพี่พี่พี่นีนะคะ ขอบคุณหัวใจกอดๆค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ยืนยันตัวตนสิบห้านาทีค่ะ พี่ลื่นความแล้วก็มาแวะบ้านหนูประจำเวลาหนูไลฟ์สดขอบคุณนะคะ <laughs> พี่นี่แล้วก็หัวขวนเนาะสิมากราบกราบสวัสดีเลยถึงให้กราบสวัสดีเลยเนาะ <laughs> หนูเป็นพระเนาะ อุตส่าห์แอบเพื่อนอุลงมา ต้องมาสักหน่อย <laughs> พี่ลืนครัวมานานแล้วใช่ไหมหนูเห็นหนูเห็นไลฟ์อยู่สองไลฟ์ของพี่ใช่ไหมไม่ลงมา จอบอยู่ข้างบน <laughs> แอบพี่อุแม่นบ่ พี่อูเราบ่ได้แอบเด้พี่อูเรามาฮอดแล้วก็ลงมาเลยแม่นบ่หนูกำลังเว้ากับคนต่างชาติอยู่เว้าถูกเว้าผิดเว้าก็บ่เป็น <laughs> ก็อยากเว้า <laughs> เว้าภาษาต่างชาติบ่เป็นก็อยากเว้าเนาะพี่อูเราก็สิหัวขวนอยู่ดอกจักเว้าอีหยังภาษาอีหยังเราก็สิว่า <laughs> สวัสดีครับ อ่าพี่นีพี่นี่ภาษาอังกฤษแล้วชื่อหยังบุหนูก็บ่รู้ P A T O H จักเราชื่อหยังหนูก็เอิ้นหนูก็จำแต่โปรไฟล์พี่นี่ได้ เฮ็ดกับข้าวเช้าแล้วบ่ค่ะพี่ลื่นคว่ำพี่นี่ วันนี้คุยได้วันหยุดถ้าทำงานก็ต้องจอดอ๋อวันนี้พี่อู้เพิ่นหยุดเพิ่นก็เพิ่นแวะมาบ้านหนูขอบคุณนะคะ ป้าโต๊ะอ๋อป้าโต๊ะ วันนี้ กำลังกินกาแฟอยู่ กำลังกินกาแฟ หนูไปจอดไว้บ้านพี่ดวง เครื่องพ่อบ้าน สวัสดีทุกคนรอบบ้านจากพี่อู้นะคะ อ้าว น้องหมาน่ารักสนุกเลย แมนจ้าพี่อู้ หนูลงมาทงหนูลงมาสวนปาล์มนี่ก็จะมานํตลอดเลยหนูไปนั่งเฝ้าหนูอยู่อยู่แถวต้นปาล์มสนทั้งนั้น พอ อ่าอีกเครื่องหนึ่งก็จอดอยู่บ้านพี่ดวงเหมือนกัน <laughs> หนูจอดไว้หนูก็ไปส่งลูกไปหันไปนี่หนูมามาไหลแต่ก็บ่ได้ไปพิมพ์ หนูก็ไปนี่ ไปใกล้บ่ได้ค่ะเพราะว่า ชนแก้วเพื่อนอู้ <laughs> ทักทาย อ่าพี่แบงค์ครับ พี่แบงค์ครับสวัสดีค่ะ บ่ได้เห็นพี่แบงค์ดุนเนาะค่ะ บ่ได้เห็นเอ่อพี่แบงค์ ไปไกลจากนี้บ่ได้ อันนั้น เน็ตบ้าน เน็ตมือถือบ่มีเงินเติม เนี่ยสัตว์เลี้ยงข่อยมานำดำลงเพิ่นซื้อดำลงน้องเตือน ค่ะขอบคุณนะคะคุณพี่แบงค์ค่ะเตือนใจก็ไลฟ์สดไม่นานว่าจะได้สิบห้านาทีแต่ก็ล่วงเลยมาแล้วประมาณสิบหกนาที คือสีชัดเจนอยู่เนาะค่ะเพราะว่าเน็ต เน็ตบ้านหนูเด็ดพ่วงมาหอดไกลได้ปานใส่ซ้ำนี่แหละค่ะเกือบหอดสวนปาล์ม พี่แบงค์ทักทายจากพี่นีค่ะ แล้วก็หัวใจกดๆนะคะ พี่นีก็ออกไกลบ้านบ่ได้ค่ะเน็ตบ้าน <laughs> หนูได้ฮอดซ้ำนี่ล่ะค่ะบ่บ่บ่ไปไกลสวนปาล์มปานใดเนาะค่ะ แม่นีทักทายจากพี่แบงค์ค่ะลืนความทักทายจากพี่แบงค์นะคะ พูดคุยทักทายกันเนาะค่ะเตือนใจกับใกล้จะได้เวลาลงไหลแล้วเนาะค่ะ บรรยากาศสวนปาล์มดีดีค่ะมื้อนี้ อันนี้เสียง เสียงนกนกก็หลายหลายนะคะ ทักทายยืนยันตัวตน รู้สึกว่ามาเอือช่วงนี้ <laughs> พ่อจอย เอาเงินไปเขาให้ลูกแน่ กินชาบูสิไปกินหยังบู สวัสดีครับคุณแบงค์ทักทายจากพี่หลื่นควมนะคะ มีเสียงมีสายข่าวสงสัยลูกโทรมา บ่เฮ็ดหน้าปังบ่เตือนเฮ็ดอยู่จ้า เฮ็ดหน้าปังอีกแปลงหนึ่งถัดลงไปค่ะพี่พี่แบงค์แปลงนี้หนูเศร้าเฮ็ดหน้าเลยค่ะ หนูจะปลูกปาล์มเลยหนูปลูกปาล์มอยู่ทั้งหมดเกือบห้าไร่ค่ะ ตัวที่หนูให้หนูให้เบิ่งเมื่อกี้นี่ก็จะเป็นเกือบปีหนึ่งนะคะนี่ปาล์มปาล์มตัวนี้ก็มีต้นงามต้นบ่ค่ะพี่แบงค์ ก็เลยลองเบิ่งหลานบอกว่า ปลูกปาล์มลองเบิ่งเป็นหยังจักแปลงว่าซั่นนี่เด้ ปาล์มต้นใหญ่ ปาล์มต้นใหญ่ของหลานชายเพิ่นก็ได้ขายหลายปีแล้วนะคะฮะแปดเอ่อประมาณหกเจ็ดปีแล้วพอดีเพิ่นขาย หกเจ็ดปีแล้วนะคะไลน์มา <laughs> สงสัยลูกชายโทรมา โทรมาขอเงิน ตัวนี้หนูก็เฮ็ดนาทั้งหมดเลยค่ะ ทำเออเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดปาล์มทั้งหมดเลยเกือบห้าไร่เนาะค่ะตัวนี้ก็ได้ปีหนึ่งก็มีห้าเดือนก็มีหนูปลูกอยู่สามช่วงปาล์ม ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะขอบคุณมากมายค่ะ ขอบคุณเอ่อ พี่ๆทุกๆคนเนาะค่ะ ที่แวะมามาหาที่มาให้กำลังใจเตือนใจในมื้อนี้ สวัสดีครับคุณแบงค์ทักทายจากพี่เรือนควมนะคะ เตือนใจกะได้เวลาลงได้ ขออนุญาตลงไหลเอาไปขายที่ไหนปาล์มโอ้เอาไปขายอยู่บ่ไกลจากบ้านค่ะ อ่าสมมติว่าเตือนใจอยู่พื้นที่แถวนี้เนาะก็จะไปอีกอยู่ประมาณ ประมาณสิบห้ากิโล ประมาณสิบห้ากิโลค่ะ ช่วงนี้ร้านไปขายอยู่ประมาณห้าบาทกว่า ห้าบาทกว่าๆเนาะ เพิ่นมีร้านรับซื้อค่ะอยู่อุบลอยู่อยู่บ้านอยู่อำเภอของเตือนใจนี่แหละค่ะเพิ่นมีร้านรับซื้อแล้วก็เลยพากันปลูก ช่วงนี้แถวบ้านนี่เพิ่นมีน้ำหน้าปังเขาเลยปลูกหลายแน่ แถวหมองร้านรับซื้อนั่นก็ปลูกหลายล่ะหลายร้อยไร่แล้วเนาะค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจขอให้ทุกๆท่านมีความสุขเฮงๆปังๆสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะในมื้อนี้ เตือนใจก็จะขออนุญาตลงไลฟ์แล้วนะคะ โบกไม้โบกมือได้เลยค่ะเตือนใจขออนุญาตลงไลฟ์แล้วเนาะค่ะยี่สิบนาทีเลยมื้อนี้เนาะค่ะเนาะขอบคุณพี่ลื่นคว่ำนะคะขอบคุณพี่แบงค์ขอบคุณพี่นี่แล้วก็ขอบคุณพี่อุเนาะ ที่แวะมาส่งกำลังใจเตือนใจในมื้อนี้ เฮงๆปังๆทุกๆบาทเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ